สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะมาเล่น Matchday กันนะครับ ก็ ทีมที่ผมใช้เป็นฝรั่งเศสนะครับ ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก ฝั่งเขาก็มาด้วยทีมฝรั่งเศสนะครับ ก็ แรงอะไรนี่ผมก็กดอัดไม่ทันนะครับ ตอนที่จับคู่เจอก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันใน TikTok ให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็จะถึง 1,300 ซับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็มาลองดูกันว่าจะถึง 1,300 ซับกันภายในวันนี้หรือเปล่าก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาลองดูกัน ตื่นเต้นนะเนี่ยแรงตอนนี้อยู่ 1,529 แล้วนะครับ แล้วก็จะ ชนะก็น่าจะขึ้นมาอีกพอสมควรเลยนะ โอ้โห จ่ายไปถึงได้ไงเนี่ย มาที่คริสมันครับ ตอนนี้ ติดกองเต้ เบิ้ลวันทูใกล้ๆ เอาละกริสมันได้วิ่งแล้ว วารานเปิดยาวไปที่เอ็มบัปเป้ ไปแล้วแซงแล้ว โอเค รับง่ายๆ เฮ้ย วารานออกที่กองเต้ครับตอนนี้ ลาบิโอ แต่ยาวไปหน่อยน่าจะจ่ายนะ เห็นเขามา ถอยอยู่เรื่อยๆนะก็เลยแบบ โอ้ติดลองเล่ครับ โอเควารานตัดไว้ได้สวยครับ ติดกองเต้ฝั่งเขา เปิดยาวแล้วทีนี้ โอเค ดักไว้ได้ โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ โดนแล้วลูกแรก อะไรวะเนี่ย โอเคเขาพูดนะ ลองดู โอ้โหเขาพิ้วมา โอเควารานออกไปสวยครับ คลิปนี้เดี๋ยวก็ไปลงต่อใน YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆไปติดตามกันให้ด้วยนะครับผม โอเคตัดไว้ได้สวยครับ โอเค เปิดมง เตะทิ้งออกไปอย่างเดียว วาลานตัดได้สวย ได้อยู่ ตึงครับ ล้ำหน้าดิ เอ้ยไม่ล้ำว่ะ 1-1 แล้วครับตอนนี้เพื่อนๆสวยงาม โอเคกลับมาเสมอกันแล้ว โอเคลูก้าดีนตัดไปได้ ใจเข้าตัวใน เบนเซม่าทำทาง ได้ไหม โอ้โหเบนเซม่าซ้ำ โอเคปั่นโค้งๆอ้อมตัว กลับมานำแล้วครับนำภายในครึ่งแรกเลยถือว่า ไม่กดดันแล้วหรือเปล่า โอเควาลานตัดดี โอเคครับจบครึ่งแรกไป2-1ครับก็ ถ้าถามในภาพรวมของผมนะครับก็ พอโดนยิงแล้วก็เราสามารถ ครองเกมไว้ได้นะ คืนนี้ผมก็เล่นนัดที่2แล้วนะนัดแรกผมชนะไปนะ อันนี้ก็ เล่นรอบที่2แล้ว โอเคสวยครับ ไปตัวเติมสวย ให้กีสมันที่วิ่งเติมมาสวยครับลูกนี้ ไปที่เบนเซม่า โอเคป็อกบา จี้จี้ นิดเดียว ของเตะ เบียดสวยเอ้า เบียดก่อนสวยครับ มาก็ตัดฟาวไว้ก่อนนะ เอาละสวน โอเค นิดเดียวไม่งั้นได้วิ่งยาวเลย ติดกองเต้ ใครถึงก่อน สวยครับ ปอกบา สวยมาเป็นช่องเลย เรียบร้อยอ้าวไม่เรียบร้อยอะไม่เข้าได้ไงวะ ดูเนี่ยคิดว่าน่าจะ กินนิ่มนะ โอเคกิมเปมเบ้ทำดี ติดกองเต้ ฝืนไปหน่อยอ้าว นิดเดียว โอเคมงออกไปก่อนได้ครับสวย ลาบิโอ ล้ำหรือเปล่าไม่น่าล้ำนะ โอเคปาวาวิ่งแข่งกับกิสมัน ออกไปก่อนได้ โอ้โห หลุดเสาแรกออกไปครับ ลูก้าดิน มาออกที่เอ็มช่องเติมสวย เปิดยาวอย่างเดียวต้องบอมแล้ว กองเต้ จะให้ตัวข้างหลัง สวยปาวา โอ้ยจุดโทษหรือเปล่า อ๋อได้เป็นเตะมุม ไปปิดกล่องเลยลูกนี้ เรียบร้อยปิดกล่อง เกือบจะโลกแล้วเกือบจะยิงไม่แล้วไม่เข้าแล้วเมื่อกี้ ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเกมนี้ก็ ชนะไปด้วยประตู4-1นะ จากโดนนำก็ ไหลยาวเลยนะครับ ขึ้นมา2แต้ม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็ไปละครับ สวัสดีครับ